การเดินทางที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากก้าวแรกเสมอ เราจื้อกล่าวค่ะ Sai ไม่ได้กล่าวคิดเองไม่ได้หรอกมันเท่เกินไป แต่พอดีว่าประโยคนี้มาดันจี๊ดใจกับเรื่องที่ Sai จะเล่าวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่อง Penny Stock หุ้นจิ๋วที่ราคาไม่ถึง ห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วเชื่อไหมว่าบริษัทที่มี Market Cap ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Apple หรือว่าบริษัทใหญ่ๆแบบ Microsoft หรือ Amazon เคยเป็นหุ้นจิ๋วที่ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ขายกันในราคาถูกๆมาก่อนนะ แต่ว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเขาเกิดมายังไง อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาโตได้แบบเป็นพันเท่าขนาดนั้น และโอกาสในการลงทุนของทุกๆคนเนี่ยให้มันเกี่ยวอะไรกับ Penny Stock วะ ต้องดูแล้วแหละคลิปนี้ Sai Money Monster และคลิปนี้สนับสนุนโดย Application Dime จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรขอบพระคุณค่ะ ย้อนกลับไป ย้อนไปย้อนอ่าย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในโรงรถธรรมดาธรรมดาของคุณพ่อของคุณ Steve Jobs ที่นั่นนะคะก็มีคุณ Steve Jobs กับเพื่อนอีกสองคนค่ะ ก็คือสตีฟ วอซเนียกและโรนัลด์ เวนช่วยกันประกอบคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้เป็นคอมพิวเตอร์ Apple วันขึ้นมาค่ะ หน้าตาก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ แบบใช่คอมพิวเตอร์หรือเปล่านะมันเออมันก็ดูคลาสสิกนะ แต่ว่ามันดูแบบน้องไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งหน้าจอใช้ยังไง แต่เชื่อไหมว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีหน้าจอเครื่องนี้เนี่ย Steve Jobs ตั้งราคาขายมันเอาไว้ที่ หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐ และนี่ก็คือราคาขายที่เขาเอาไปขายในร้าน The Byte Shop วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะ คอมพิวเตอร์หน้าตาอย่างเงี้ยที่ยังไม่เคยมีใครรู้จักเลยอ่ะ หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐ แพงเธอ เขาขายแบบนี้ไปอ่ะ ห้าสิบ เครื่อง พอได้ทุนกลับมาแล้วก็ไปทำ Apple หนึ่ง อีกเวอร์ชันหนึ่งแบบนี้ โอเค มีจอมาให้ละ อีก สองร้อย เครื่อง ซึ่งตอนนั้นนะ บริษัท Apple ก็คือบริษัทเล็กๆ ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้รับการยอมรับอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าโอเค เขาก็แบบเออขายหุ้นนะนะ ซึ่งหุ้นของ Apple นะก็เคยขายอยู่ที่ราคาแบบไม่ถึงเซนหรือว่าแบบเซนเดียวช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก จนกระทั่ง Apple ได้ ให้กำเนิด Apple สอง ขึ้นมาค่ะ ซึ่งไอ้เจ้า Apple สอง เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัท Apple เหมือนกันนะ เพราะว่าจุดเด่นของมันคือเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานง่าย ก็เลยทำให้คนทั่วไปนะคะสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น Apple สอง เนี่ยก็เลยกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย ยอดขายถล่มทลายค่ะทำให้ Apple เป็นที่รู้จักกันในวงการคอมพิวเตอร์แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว คอมพิวเตอร์ของ Apple มันง่ายจริงนะคะ เพราะว่า Sai ก็เป็นหนึ่งในสาวกคอมพิวเตอร์ของ Apple Sai ใช้ MacBook มาตั้งแต่อายุ สิบแปด ทำให้หลังจากนั้นน่ะไปใช้คอมพิวเตอร์ อันอื่นก็คือดูโง่ไปเลย ถ้าเป็นคอมก็คือไม่เคยเปลี่ยนใช้ Apple มาตลอดค่ะ เพราะว่ามันง่ายจริง ส่วนนี้นะคะก็คือชาร์ตวิวัฒนาการคอมพิวเตอร์จาก Apple ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็จะเห็นว่า Apple เนี่ยได้ให้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆกับตลาดโลกมาเยอะมาก แล้วก็ได้รับการยอมรับมาเยอะมาก แล้วจะเห็นว่ามันเดินทางผ่านมาตั้งแต่ชาร์ตราคาเนี่ยมันแทบจะราบเรียบไปกับพื้นเลยใช่ไหมคะ และแล้วมันก็ทะยานขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ราคาหุ้น Apple เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นค่ะ มันโตขึ้นมานับจากช่วงแรกที่มันเปิดตัวนะคะถึง สี่หมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทุกวันนี้ Apple กลายเป็นบริษัทที่มี Market Cap สูงที่สุดในโลกมากถึง สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ มาอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ Amazon เราย้อนเวลากลับไปที่ Amazon เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กันอีกครั้งนะคะ Jeff Bezos ลาออกจากงานประจำเลยมาขายของออนไลน์เพราะคิดว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นโอกาสแน่ๆเลย Jeff Bezos ก็เลยออกมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายหนังสืออยู่ในโรงรถโรงรถอีกแล้วเหมือน Apple เลย เขาตั้งชื่อบริษัทว่า cadabra dot com ซึ่งตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็น amazon dot com นะคะ ก็เริ่มจากขายหนังสือออนไลน์ก่อนนั่นแหละ เพราะว่าคิดว่าหนังสือเป็นสินค้าที่แบบเออขายง่ายขายคล่องนะเก็บก็ได้อะไรแบบเนี้ย Amazon ก็เคยเป็นบริษัทเล็กจิ๋วมาก่อน แล้วเขาเคยเป็น Penny Stock มาเหมือนกันนะ ก็คือตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะหุ้นของ Amazon ก็เคยมีราคาแค่ประมาณเซนเดียวมาก่อนเหมือนกัน แต่ Amazon ไม่ได้หยุดอยู่แค่ขายหนังสือไง เขาขยายวงออกไปเป็นจะขายซีดีขายนู่นขายนี่ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เรือรบคงไม่มี นั่นแหละก็เลยกลายเป็นบริษัทที่ขาย everything Jingle Bell แบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ จุดเปลี่ยนของ Amazon ก็คือบริการที่โดนใจลูกค้ามากๆที่เรียกว่า Amazon Prime ที่ให้บริการลูกค้าแบบเปลี่ยนประสบการณ์คนซื้อของออนไลน์ทั้งโลกไปตลอดกาลเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งฟรีก็มีส่งเร็วก็ได้ แถมมีดูหนังฟังเพลงฟรีก็เลยทำให้ Amazon เนี่ยสามารถที่จะครองใจลูกค้าซื้อของออนไลน์แบบทั่วโลกได้เลย จากร้านหนังสือเล็กๆในโรงรถกลายมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก Amazon ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ขอให้เริ่มจากก้าวแรกเนี่ยแหละ และจากที่เคยเป็นบริษัทที่ขายหุ้นแบบไม่มีใครรู้จักอะราคาแบบ Penny Stock หุ้นจิ๋วอะเขาใช้เวลาประมาณ สามสิบ ปีผ่านไป ราคาหุ้นของ Amazon วันนี้อยู่ที่ราวๆ สองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ก็คือโตขึ้นมานับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ย สี่หมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ และอีกบริษัทหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือ Microsoft พูดถึง Apple แล้วไม่มี Microsoft เดี๋ยวมันไม่ balance ใช่ไหม ซึ่ง Microsoft เนี่ยเขาก็เป็นแบบหนึ่งใน Magnificent Seven หนึ่งในเจ็ดนางฟ้าที่ใครๆก็อยากจะได้ ย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Bill Gates แล้วก็ Paul Allen นะคะ เป็นเพื่อนสองคนที่แบบเด็กเนิร์ดคลั่งคอมพิวเตอร์ เขาช่วยกันพัฒนาภาษาที่เรียกว่า Basic สำหรับเครื่อง Altair แปดแปดศูนย์ ขึ้นมาเออใจก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่ามันก็คือประมาณเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆ หลังจากนั้นก็ตั้งบริษัท Microsoft ขึ้นมาเลยนะคะ ที่รัฐนิวเม็กซิโกค่ะ โดยชื่อบริษัท Microsoft เนี่ยก็มาจากไมโครคอมพิวเตอร์ที่พวกเขาคลั่งไคล้บวกกันกับ ซอฟต์แวร์เป็น Microsoft ซึ่งเหมือนเดิม ตอนสมัยที่ยังไม่มีใครรู้จักอะ Microsoft ก็ขายหุ้นแบบขายได้นิดหน่อยๆ เป็น Penny Stock หุ้นจิ๋วเหมือนกัน แล้วจุดเปลี่ยนของ Microsoft ก็คือ เอ็ม เอส ดอส การพัฒนา เอ็ม เอส ดอส ให้เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับคอมพิวเตอร์บุคคลหรือว่า พี ซี นะคะ ได้กลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมทั้งโลกเลย ทำให้ Microsoft สามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลยตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็กลายเป็นผู้นำในตลาดซอฟต์แวร์ไปเลยค่ะ ต่อมา Microsoft ก็ยังออกผลิตภัณฑ์ที่แบบโดนใจคนใช้งานมากๆก็คือ Windows เป็นผลิตภัณฑ์กราฟิกที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย จนกระทั่งกลายเป็นระบบปฏิบัติการที่ครองตลาดโลกไปเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ Microsoft เนี่ยก็เคยเป็นบริษัท tech company ที่เคยใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวของ Microsoft เนี่ยมันทำให้เรารู้นะคะว่าการที่ทำพัฒนาเทคโนโลยีได้ตอบโจทย์ชีวิตของมนุษย์จำนวนมากเนี่ยมันคือคีย์สำคัญที่ทำให้บริษัทเนี่ยเดินทางไปสู่ความสำเร็จใหญ่มากๆ ซึ่ง Microsoft นะก่อนที่จะถึงปี หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยหุ้นของเขาก็เคยอยู่แค่แบบหลักเซนเดียว จนกระทั่งตอนนี้หุ้น Microsoft แพงมากค่ะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น คือแพงขึ้นมานับตั้งแต่เปิดตัวนะเพิ่มขึ้นมา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี Time Machine ฉันจะบอกให้ตัวเองย้อนเวลากลับไป กลับไปบอกให้ไปดั้นด้นหาแบบพวกเขาให้ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของสหรัฐอเมริกาแล้วขอซื้อหุ้นมาให้หมดล้อเล่นล้อเล่น เห็นไหมคะว่าความยิ่งใหญ่ที่มันยิ่งใหญ่อลังการอยู่ในโลกทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดมาแล้วก็ใหญ่เลย มันเคยเล็กจิ๋วกันมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความฝันเราอยากจะทำอะไรนะ เริ่มต้นเลยทุกอย่างมันเริ่มจากก้าวแรกเสมอไม่ต้องรอพร้อมรอพร้อมรอเก่งมันก็ไม่ได้ทำสักทีค่ะ ทำแล้วล้มแล้วลุกลุกขึ้นมาให้เก่งกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เป็นสายลงมือทำแต่คุณเป็นสายเลือกคัดสรรแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นโอกาสของนักลงทุนเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าบริษัทที่มันใหญ่โตทุกวันนี้มันก็โตมาจากบริษัทเล็กๆทั้งนั้นแหละ แล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณ ตาย ก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทุนน้อย การที่เรามองโอกาสลงไปใน Penny Stock อะ มันก็เป็นโอกาสที่เราจะใช้เงินทุนแบบไม่ต้องเยอะมาก เลือกหุ้นที่มันเล็กๆ แต่ว่ามีโอกาสเติบโต แทนที่จะเอาเงินไปลงไปทุ่มกับหุ้นที่มันเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ราคามันแพงมากๆแล้วใช่ปะซึ่งหุ้น Penny Stock มันหมายถึงหุ้นจิ๋วที่มีราคาไม่ถึง ห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งหุ้นจิ๋วแบบนี้นะ มันก็จะมีซ่อนตัวอยู่ใน NASDAQ ก็มี แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน Russell สองพัน ค่ะ ซึ่ง Russell สองพัน เป็นดัชนีที่รวบรวมบริษัทขนาดเล็ก สองพัน บริษัทของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ ข้อดีของ Russell สองพัน หรือว่าหุ้นขนาดเล็กวันนี้ก็คือค่าเฉลี่ย พี อี ratio มันถูกกว่าค่าเฉลี่ย พี อี ratio ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ เพราะว่า พี อี ratio ของ Russell สองพัน วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อธิบาย พี อี ratio นิดนึงนะคะ พี อี ratio ก็คือ ตัวที่บอกว่าถ้าคุณลงทุนซื้อวันนี้อีกกี่ปีคืนทุน Russell 2000 อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แปลว่าซื้อวันนี้อีก ยี่สิบเอ็ด ปีคืนทุน ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แปลว่าซื้อวันนี้อีก ยี่สิบเจ็ด ปีคืนทุน มันก็เลยแพงกว่าไงคะ แล้วถ้าถามว่าหุ้นตัวเล็ก Penny Stock วันนี้มันโดดเด่นไปที่อุตสาหกรรมประมาณไหนบ้าง ก็จะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและตอบโจทย์ชีวิตของคนในยุคนี้และในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ พลังงานสะอาด Biotechnology นะคะ หรือว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเกม และก็เทคโนโลยีด้านการผลิตยารักษาโรคด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองทำความรู้จักกับหุ้น Penny Stock นะคะ Dime ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเนี่ยเขาก็มีคัดสรรหุ้น Penny Stock มาให้ค่ะ เป็นหุ้น Penny Stock ที่ได้รับความนิยมจากนักลงทุน แล้วก็ทำราคาหุ้นได้พุ่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาวิธีก็ง่ายมากเลย หยิบมือถือขึ้นมานะคะใครที่ยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดมาเลยค่ะ แอปพลิเคชัน Dime ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เปิดแอปพลิเคชัน Dime ขึ้นมาเลย เห็นไหม แล้วก็กดไปที่ Invest นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ ตึง หรือว่าลงทุนนะคะ พอกดไปแล้วก็กดไปที่ ยู เอส Stock ค่ะ ตรงนี้ ตึง แล้วก็กดไป จะเห็นคำว่า trending อยู่ข้างล่างคำว่า trending นะคะ ตรง Top Spike Penny พอกดไปแล้วเท่านี้เราก็จะได้หุ้นตรงกับเกณฑ์ที่ Sai ว่ามาเมื่อกี้คือเป็น Penny Stock ที่ทำราคาหุ้นพุ่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แต่ ก็ต้องบอกความเสี่ยงกันด้วยนะคะว่าการที่เราจะเลือกซื้อ Penny Stock หุ้นจิ๋วหุ้นที่เป็นบริษัทเล็กๆ มันก็มีความเสี่ยงมากกว่าการที่จะไปซื้อหุ้นตัวใหญ่ที่มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนิ่นนานแล้วมันก็มีเงินทุนสูงกว่า ที่สำคัญก็คือหุ้น Penny Stock ที่มันจะมีโอกาสเติบโตไปแบบยิ่งใหญ่เหมือนอย่าง Apple Microsoft แล้วก็ Amazon มันก็คงไม่ได้มีเยอะค่ะ ซึ่งความเสี่ยงในหุ้น Penny Stock นะคะ หลักๆเลยที่ต้องบอกกันไว้ก็คือ หนึ่ง ผันผวนสูง มันอาจจะทำให้คุณกำไรได้เร็วแล้วก็ขาดทุนได้เร็วด้วยค่ะ สอง คือสภาพคล่องต่ำค่ะ เวลาที่คุณอาจจะขาย คุณอาจจะขายไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะต้องกดราคาให้ต่ำกว่าตลาดถึงจะขายได้ สาม ก็คือข้อมูลน้อยค่ะ ข้อมูลน้อยก็เลยทำให้วิเคราะห์ยากนิดนึงนะคะ สี่ ก็คือเสี่ยงที่จะเป็นหุ้นที่ถูกปั่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันใช้เงินไม่ได้เยอะมากในการที่จะซื้อหุ้น Penny Stock สรุปแล้วก็คือการลงทุนในหุ้น Penny Stock นะคะ ก็เหมือนกับต้องร้องเพลงว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้อง อยากจะลองหรือไม่อยากจะลองก็ต้องไปลองพิจารณากันเอาเองนะคะ เพราะว่าหุ้น Penny Stock มันเป็นโอกาสสำหรับคนที่แบบทุนไม่มาก หรือเป็นคนที่มองหาการเติบโตที่มันแบบระยะยาวแล้วก็เติบโตมากๆเหมือนกัน แล้วจะบอกว่าใครที่จะเล่น Penny Stock ก็ต้องเป็นคนที่ยอมรับความเสี่ยงสูงได้ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ศึกษาลงไปในรายละเอียดได้มากพอสมควรติดตามข่าวแบบใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ เอ้า อยากลองดูก็โหลดเลย แอปพลิเคชัน Dime